สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในรายการ WIBAK KRRM ครับ เราได้มีโอกาสมาเจอพี่ท่านหนึ่งครับ ที่เขามี บี เอ็ม ถึง สอง คัน สอง รุ่น เป็นสไตล์ touring เหมือนกันแต่ feeling การขับขี่ต่างกันครับ เดี๋ยวเรามาแนะนำตัวพี่เขาดีกว่าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ ผมแชมป์ครับ พอดีว่ามีความชื่นชอบในการขับมอเตอร์ไซค์พอสมควร ทีนี้อย่างที่น้องเบลบอก
อืม
ผมมีถึงสองคันโชคดีหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ว่าถือว่าได้ได้ลองในสิ่งที่เราอยากลองทั้งสองคันเลย ผมชอบทั้งสองแบบเลย คันนี้ครับ อาร์ หนึ่งพันสองร้อย จี เอส เอ ครับ ปีน่าจะสองพันสิบแปด เป็นตัวสุดท้ายของของตัว หนึ่งพันสองร้อย ครับ
ครับผม
อันนี้เป็นสี Triple Black อ่า
อืมแล้วอีกรุ่นหนึ่งครับ
อีกรุ่นหนึ่งนะครับ รุ่นนี้จะเป็น เค หนึ่งพันหกร้อย บี ครับ จะเป็นตัวล่าสุดของตัวตัวนี้เลยครับ ตัว B เลยครับ
อ่าก่อนหน้านี้พี่ขับรถรุ่นอะไรมาก่อนครับ
เอาถ้าเท้าความไปเลยนะ ย้อนไปเลยตั้งแต่สมัยเรียนมปลาย
ครับผม
ผมมีโอกาสได้ลองขับ Super Four
อืม
พอดีว่ายุคนั้นอ่ะพ่อผมชอบมอเตอร์ไซค์แล้วเขาชวนขับ เราอาจจะยังไม่ได้อินมากเราเป็นเด็กต่างจังหวัดเนาะ
ครับผม
แล้วได้มี Super Four ปล่อยมาจากเพื่อนเขาให้ผมไปขับมาจากเมืองกาญจน์ผมไม่เคยขับเลย
อืม โอ้โหขับจากเมืองกาญมากรุงเทพเหรอพี่
ผมผมก็ขับมา มากรุงเทพแล้วก็ไปต่อนครนายก ตอนนั้นผมอยู่นครนายก
อ๋อ
ก็เลยแบบเออได้ลองขับครั้งแรกรู้สึกเอ้ยโอเคนะ มันได้ความรู้สึกที่แบบต่างจากมอเตอร์ไซค์เล็กๆที่เราขับไปเรียน
คือ feeling สัมผัสต่างกันเลยบิ๊กไบค์กับมอไซค์ธรรมดา
ใช่ ใช่แล้วผมเป็นคนตัวค่อนข้างใหญ่ตั้งแต่สมัยเด็ก
อืม
ๆ แล้วอะไรเงี้ย
อ๋อครับ
ผมรู้สึกว่าหลาย ๆ อย่างมันมัน balance กับรถดี ก็เลยเริ่มจากตรงนั้นแล้วพักไม่นาน จนมาเรียนมหาลัยจนมาทำงานเนี่ย
อืม ครับ
คุณพ่อก็เริ่มทำงานอยู่ตัวมาชวนขับ เขามีให้ผมลองคันหนึ่งคือคัน K พันสอง
เคพันสอง
จี ที
อืม
อ่าเป็น บี เอ็ม เหมือนกัน ซึ่งเป็น sport touring
ครับ
มันครั้งแรกที่เราลองนะสำหรับผมรถ ซีซีใหญ่ขนาดนี้ไม่เคยเลย
อืม
พอขึ้นไปสัมผัสแรกรู้สึกว่าเหมือนจะเอารถไม่อยู่รถหนักมาก
อ๋อตอนนั้นเคคือหนักเลยพี่
หนักครับหนักสำหรับ
ขนาดพี่เป็นคนตัวใหญ่นะ
ใช่ใช่เพราะว่าผมยังไม่รู้เรื่อง balance รถอยู่ๆเราข้ามมาเล่นคันมาเล่น บี เอ็ม เลยอะไรเงี้ยแล้วก็คันใหญ่ไปเลย
อ๋อครับ
จาก Super Four ที่ไม่ได้ขับเป็นสิบสิบกว่าปีอะไรครับ
อืม
ก็รู้สึกว่า รถมันหนักมาก แล้วเรื่องการ control ในผมแบบโอ้โหผมผมลืมไปหมดเลย
อ๋อคือทักษะเราก็ไม่ได้ฝึกอะไรมาจับเลยใช่ไหมพี่
ใช่ ก็เลยคุณพ่อก็บอกให้ลอกลายเขาว่าเอ้ยเดี๋ยวขับตามเขาด้วยวิธีนี้นะทริปนั้นทั้งที่ผมขับตามอย่างเดียวเลย
อ๋อ ก็คือออกสนามทริปแรกกับบิ๊กบิ๊กไบค์คันใหญ่ๆครั้งแรกเลยใช่ไหมพี่
ใช่ ไป ใช่ ไปเขาค้อจำได้ไปเขาค้อแล้วก็ไปล้มด้วย
<laughs> แต่ล้มเบาๆล้มแปะใช่ไหมครับ
ล้มเลย ล้มล้มประมาณสักขับสักไม่เกินยี่สิบครับ พอผมดันไปแตะเบรกหน้า
ใช่ครับ อ๋ออาการเดียวกับผมเลยเวลาขับรถใหญ่ๆแล้วตีโค้งอะ
แล้วเจอทราย อ่ะ
แล้วมีรถปาดหน้าแตะเบรกปุ๊บกิ้ง
นิดเดียวผมไหลไปกับพื้นแต่เจ็บนะ แต่ล้มไม่ได้เป็นอะไรมากแต่รถอ่ะมันก็พังอ่ะ สายน้ำมันมันแตกเลยโอ้โหปาก
โอ้โห
แต่คุณพ่อผมเขาค่อนข้างอยู่กับรถเยอะเขาเลย ดี ไอ วาย ช่างบอกต้องยกต้องยกแต่เราทำเพื่อขับต่อได้อะ
อ๋อ แก้ปัญหาหน้างาน
ก็ดีครับก็ดี
แสดงว่าคุณพ่อนี่ประสบการณ์การขับขี่สูงมากครับ
โอ้ผมยอมเลยเรื่องมอไซค์นี่เขา
อืม
เบอร์หนึ่งของผมเลยนะ
ครับผม
ส่วน อันนั้นก็คือคันแรกที่มาขับของ บี เอ็ม ครับ
ครับผมแล้วทำไมถึงได้มาเลือกสองรุ่นนี้ครับ
อ่ะ
อันไหนอันไหนก่อนและอันไหนหลังครับ
เกริ่นก่อนเลยครับคันนี้คันนี้มาก่อนเลย
ครับผม
คันนี้จะเป็น
อืม
เอ่อ จี เอส พันสองก็เป็นตัวสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น พันสองร้อยห้าสิบ นะ
อืม
คือจากที่คุยกับคุณพ่อแล้วว่า เราอยากลองอ่ะ อยากลองพวกนี้เพราะเราขับแต่พวก
ครับผม
sport touring หรือเป็น touring แบบอะไรอย่างนั้นมาหนักๆ ไม่ได้ขับ พวก adventure พวก enduro เลย
อ๋อ
แล้วก็หลายคนในทีในในทีมเขาขับกัน ก็เลยมาลองตัวนี้ พอ วันที่ไป test ที่ศูนย์อ่ะ ก็ลองนะคู่แล้วเออ ผมว่ามันได้นะ
อ่า
คุณพ่อผมอะตัวเล็กกว่าผมนะแต่เขาทักษะเขาคล่องเขาขึ้นรถคันใหญ่ได้
ครับผม อืม
ผมอะ balance อะส่วนสูงมันโอเคอยู่แล้ว
ครับ
ผมก็เลยที่จะเลือกคันนี้ว่าจะคุยกับผู้เชี่ยวชาญคือพ่อผมเองผมว่า
<laughs>
เฮ้ยพ่อสมรรถนะเป็นไง แล้วผมก็มาลองขับดู ผมรู้สึกว่าความรู้สึกในการที่จะเปลี่ยนจาก K พันสอง จี ที มาคันนี้ต่างกันครับ
feeling คนละเรื่องเนี่ย
ความเบานี่ไปเลยครับ อันนี้เบาเบาแบบผมขับคล้ายๆ
อืม
พวกรถเล็กแบบเหมือนพวกรถขับไปจ่ายตลาดอะไรเงี้ยได้ feel ได้ feel เลี้ยวแบบนั้นเลย
ใช่ครับ บี เอ็ม นี่เป็นข้อดีของ บี เอ็ม เลยรถดูทรงใหญ่นะแต่เวลาเราขับจริงเออน้ำหนักหายไปไหน
ใช่ ใช่ใช่ครับน้ำหนักหายไปเลย ซึ่งพอมาจับครั้งแรกที่ออกถนนเลยอ่ะหน้ามันเบาจนผมแบบใช้คำว่าใจหายเลยเพราะว่า
อืม
เราเคยขับรถที่กดหน้าหนักๆมาคือเปิดคันเร่งแล้วหน้ามันลอยเลย
อ๋อ อืม
ครั้งแรกก็ตกใจแต่พอเริ่มปรับตัวเข้ากับมันมากขึ้นเรารู้จังหวะเนี่ยกลับกลายเป็นว่า ผมผมชินกับคันนี้ ผมใช้เป็นใช้มายันปัจจุบันนะ เวลาไปออกกำลังกายไปซื้อของในตลาดขับรถติดๆผมไม่ต้องถอดปี๊บเลยเพราะว่า
อืม
มันหน้าผ่านหลังผ่านอยู่แล้ว
อ๋อครับผม
ก็เลยชินครับ ส่วนคันนี้นะครับ หลังจากที่ลองคันนี้มาแล้วเนี่ย รู้สึกว่าเวลาเราออกทริปกับพวกคันใหญ่ๆกว่า เหนื่อยยังเหนื่อยอยู่
อ่ะคันนี้ตามคันนี้เหนื่อยเหรอครับ
ใช่ครับในในทางดำนะ
ระยะทางประมาณกี่โลครับ
เอ่อ
ส่วนใหญ่ที่ไปกัน
ที่ไปอะผมขาไปส่วนมากก็ประมาณห้าถึงเจ็ดร้อยครับ
ห้าถึงเจ็ดร้อย
รอ ใช่ห้าถึงเจ็ดร้อยโลก็ก็จะใส่กันยาวๆครับเพราะว่าใน ในทีมทีมกันเขาจะใช้ใช้ความเร็วค่อนข้างสูงช่วงนั้น
อืมถ้าความเร็วค่อนข้างสูงคันนี้จะชัวร์กว่า
ใช่ก็จากเซลล์คนเดิมเขาแนะนำมาพอดีเขาบอกเอ้ยพี่มันมีรถเข้ามาเป็นตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ครับผม
ซึ่งเดิมเราเคยขับเป็น sport touring อยู่แล้ว
อ๋อ
คันคัน K พันสอง จี ที อ่ะผมก็เลยเฮ้ย K พันหก
อื
K พันหก
ม
B เนี่ย ผมว่า โอเคเลยนะ รูปลักษณ์มันตอบโจทย์แล้วก็
โดยเทคโนโลยีเขาให้มานะพี่
ใช่ใช่ใช่ผมผมว่าโอเคเลย
คือแบบอาการล้าจากการขับขี่แทบไม่มีเลยใช่ไหม
แทบไม่มีเลยได้ feel รถยนต์มากได้ feel รถยนต์มากถ้าถ้าเราขับช่วงหน้าหนาวนะ
อ๋อ อ๋อถ้าหน้าฝนนี่แย่ทุก
หน้าฝนหน้าร้อนนี่โอ้โห
ทุก ทุกรถแย่หมดพี่กับรถไม่ติดนะแล้วอันนี้ปะเออรถติดเป็นไงครับ
ใช่ใช่ รถติดถามว่าไปได้ไหมผมไปได้ครับ
อืม
มันอาจจะไม่ได้คล่องตัวเท่า จี เอส แต่ว่าเราช่องที่พอดีตัวมันจะไม่สามารถหักเร็วได้ มันจะเป็นการเอ็นเอ็นออกเอ็นออกได้คล่องเหมือนกัน
อ๋อ เพราะฐานล้อมันกว้างมันเลยซอกแซกยาก
ใช่ครับ ใช่ใช่แต่จะเป็นการเอ็นออกมากกว่า แต่ถ้ารถติดติดเลยอ่ะมันซอกแซกไม่ได้
อืม
ต้องเข้าใจด้วยสมรรถนะด้วย body ของรถ
ครับผม
แต่ถ้าเป็นรถที่แบบไปเรื่อยๆ ผมว่ามันไปได้เพราะว่าผมลองยกตามยกตามมีมีจังหวะให้ไปครับ
อ่า
ไม่อันตราย
ครับผม อ่าอันนี้ก็เหตุผลที่เลือกของสองคันนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูของแต่งกันครับว่าสองคันนี้เขาแต่งอะไรกันบ้างครับ
ตัวนี้นะครับเป็น อาร์ หนึ่งพันสองร้อย GSA
ครับผม
จะเป็นตัว หนึ่งพันสองร้อย รุ่นสุดท้ายก่อนที่จะเป็น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับอ่าเครื่องจะเป็นเป็นสองสูบเป็นสองสูบเป็นเครื่องบ็อกเซอร์ครับ
ผมเห็น จี เอส แล้วทำไมเขาต้องติดไฟเยอะแยะอะไรแบบนี้ครับเดี๋ยวพี่ไล่ตั้งแต่ข้างหน้าไปยันช่วงท้ายเลยครับ
โอเคนึงเลยนะฮะเพื่อความสวยงามกันเลยผมว่ามันเท่
ผม อ่าจริงครับ
มันใครมองมาก็รถมีเสน่ห์เนาะอย่างแรกเลยผมให้ดูหน้าสุดเลยกันนี่เป็นเป็นการ์ดของไฟหน้านะครับไว้ protect พวกหินกระแทกหรือว่าเป็นพวกแมลงอะไรเนี้ยได้เยอะมาก
ถ้าเกิดกระแทกมาอันนี้ก็
ใช่
ราคาก็ไม่ต้องพูดถึงด้วยครับ
ป้องกันดีกว่า
ครับผมอ่าแล้วต่อไปอันนี้คืออะไรพี่
ต่อไปนะครับตัวนี้ครับคู่นี้จะเป็นไฟสีเหลืองซึ่งผมจะใช้คู่กับตัวนี้ที่เป็นไฟ protection เป็นไฟขาว สำหรับส่วนตัวผมนะครับส่วนตัวผมเองนะ
ครับ
ผมใช้ไฟขาวขับเนี่ยบางทีเราขับกลางคืนเนี่ยเราเป็นบิ๊กไบค์อ่ะเป็นรถคันใหญ่อ่ะเวลาเราขับไปเนี่ยเขาจะดูเรื่องระยะของเราไม่ถูกเพราะเราใช้ความเร็วบ้าง
อืม
ไฟเหลืองเนี่ยช่วยช่วยเขาเห็นล่าเรามาจากไกลได้อ่ะบางทีมันมองไม่ออกเนาะเป็นไฟขาวไฟเหลืองจะช่วยให้เขาระวังเรามากขึ้นต่อ
ครับ ครับผม
ต่อไปเลยนะครับตัวนี้เป็น สปอตไลท์ของโกลันเวย์ คู่นี้นี่คือเปิดมาเปลี่ยนกลางคืนเป็นกลางวันได้ทันทีผมจะใช้ในเพราะเอ่อเวลาขึ้นเขาดึกๆกลางคืนหรือว่าไปป่าที่ไม่มีรถสวนนะ
ครับ
ต้องดูความปลอดภัยของผู้ขับขี่ท่านอื่นด้วยนะครับ
อืมแล้วเวลาใช้นี่คือหัวขบวนใช้คันเดียวคันหลังจบเลยไหมพี่
ถูกต้องครับผมว่าขับนำแล้ว ถ้ากลางคืนเนี่ยผมก็ขึ้นมาขับนำหน้าเลยคันหลังขับตามเพราะเราไม่ได้ใช้ความเร็วอยู่แล้วแต่ยังไงก็ต้องเลือกความปลอดภัยอยู่ดี
อืม ครับผมอ่าแล้วดวงต่อไปนี่
ครับผม ตัวต่อไปนี้นะครับจะเป็นสีเหลืองเหมือนตัวบนเลยซึ่งจะมาส่องด้านล่างคือมันจะทำให้เราเห็นระยะของลูกคลื่นหรือว่าหลุมหรือว่าระยะถนนมันมันแยกความสูงต่ำได้ที่ผมใช้ผมใช้ประมาณนั้น
อ๋อ อ๋อ เอาไว้คำนวณพื้นผิวถนนถนน
ใช่
ครับผม
ตัดหมอกได้อะไรได้ครับ
อ่าแล้วยังไม่จบครับมีอีกดวงครับอันนี้เอาไว้ใช้ทำอะไรพี่
ตัวสุดท้ายก็ไฟตัดหมอกทั่วไปครับเป็นสปอตไลท์ที่ใช้ใช้คู่กับตัวบนเป็นสีขาวซึ่งใช้ เช็คระยะถนนระยะยาวด้านข้างด้านข้างด้วยเพื่อให้เรารู้ว่ามีกิ่งไม้มีอะไรหรือว่าจะมีอะไรมาจากด้านข้างไหมเผื่อบางทีรถจอดจะออกกลางคืนหรือเป็นพวกสัตว์ต่างๆอะไรครับที่จะข้ามถนนอะไรเงี้ยช่วยได้
อื ม อ่า จะเปิดมุมอับซ้ายขวาครับดวงนี้
ใช่เพิ่มระยะได้
ครับผมแล้วชิ้นต่อไปเป็นอะไรดีพี่
ต่อไปก็จะเป็น crash bar แล้วกันเป็นโทรเทค
ครับผม
ก็มันต้องมีครับ
ครับ
คันก่อนเพราะว่าผมก็ล้มแปะบ่อย
อ๋อ
ผมก็เลยเอากันรถก่อนเลยกันรถชิ้นแรกเลยแต่ตั้งแต่ได้มา ของมีประกันมักจะไม่ค่อยใช้ถูกไหมไม่ค่อยได้ล้ม คันนี้โชคดีหน่อย ต่อไปจะเป็นการ์ดมือนี้ก็ต้องเปลี่ยนครับจำเป็นมาก
ครับผม อืมกาดมือนี่พี่เหมือนมีประสบการณ์อะไรนะถึงเลยต้องติดกาดมือเนี่ย
คือผมเนี่ยขับรถอะ ชอบขับตามชอบขับตามรถแบบรถใหญ่เนี่ยผมโดนหินดีดใส่ขนาดใส่ถุงมือนะ
อ๋อครับ ครับ
แบบแรงมากก็ดีกระดูกไม่แตกก็เขียวเขียวเลยครับแรงมาก
อืม พอรถมันใช้ความเร็วนะแล้วบวกกับ่
ใช
จังหวะหินดีด
ใช
อันนี้จำเป็นเลยครับกาดมือสำหรับสายออกทริป
่
อ่า
ต่อไปก็ปกติก็ต้องติดพวกกันรอยอยู่แล้ว พวกนี้เป็นธรรมดา
ครับผม
แล้วก็จะเป็นผมทำเบาะมานิดหน่อย ไม่ได้ปาดไม่ได้เยอะ คือว่ามันไม่เข้ากับสรีระผมในการนั่ง
ครับ
อันนี้แล้วแต่คนจะจะเลือกไปทำนะฮะอย่างผมผมจะติดนั่งท่าอย่างนี้แล้วผมไม่ได้บาดเจ็บ
อ่ะ อ๋อ
ไม่ไม่ได้เจ็บเวลานั่งนานๆ ผมก็จะไปปาดให้มันเข้ากับตัวเราเอง
อันนี้สูงขึ้นหรือต่ำลงพี่
ผมจะปาดให้มัน slope หน้านิดนึงเพราะว่าตัวตัวเราใหญ่
อ๋อ
ไม่งั้นผมจะนั่งตึงแล้วหย่อนแล้วผมจะปวดแบบเออเขาเรียกก้นกบนิดนึง
อ๋อ มันจะเป็น อ๋อครับ
ใช่ครับเทๆไปนิดนึง ต่อไปก็จะเป็นอ่าปี๊บเนี่ยออกมาจากศูนย์อยู่แล้วครับ
ครับผม อ่าผม
แล้วก็อ่า
แอบเห็นท่อ ท่อนี่เป็นอาคาแต่งเพิ่มใช่ไหมพี่
ใช่ครับ เป็นแต่งจากศูนย์เลย ก็ออกวันแรกเปลี่ยนเลยครับ สั่งสั่งมาตั้งแต่วันไปจองเลยครับเป็น Akrapovic ครับใช่
อ๋อก็คือสั่งเปลี่ยนจากศูนย์ รวมๆของเจ้า จี เอส เอ พันสอง ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูรุ่นพี่อันมั่งมาครับ ว่าเขาแต่งอะไรไปบ้างครับ
เครื่องยนต์มันจะเป็นเอ่อเป็นหกสูบเรียงครับ จริงๆนะ คันนี้ออกจากศูนย์แทบไม่ได้ทำอะไรเลย ไฟก็ติดจากศูนย์มา ผมมาทำเพิ่มไม่กี่อย่างเอง ผมจะมาเปลี่ยนเรื่องเรื่องยกเยื้องขึ้นมา เพราะว่าเรื่อง body ในการนั่งของผม
อ๋อครับ
มันจะโน้มไปข้างหน้ามากไป ผมยกให้มานั่ง
อ๋อ เพราะท่าน
นั่งให้ถึงแล้วใช่ใช่มันจะเมื่อย
สบายตัวระยะไกล
เพราะเป็น sport touring เนาะแล้วก็จะติดข้างหลังนี้
ผม อ่า
ดี ไอ วาย ขึ้นมา เพื่อให้คนซ้อนนั่งแบบ เพราะว่ารถมันใช้ความเร็วมาก
อืม
ไม่เขาจะนั่งเกร็งกับกอดเรามันเหนื่อยมากจริงๆครับ
ครับผม
อันนี้ช่วยได้
อันนี้เป็นงานจากศูนย์เลยไหมพี่
อันนี้เป็นงานผมคิดเองทำเองเลยครับทุกอย่างเลยครับ
อ๋องานสร้าง
งานสร้างเลยครับ
แต่
พอดีมีร้านรู้จักอยู่เป็นร้านเลสไลน์
เลสไลน์แล้วก็โลโก้นี่ปักแบบว่าตรงรุ่นเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับชื่อดัง ใช่ครับตรงรุ่นเลยครับ
อืม สวยครับ กลมกลืนมาก อ่าแล้วปี๊บนี่ความพิเศษของอันนี้คือปี๊บเดิมใช่ไหมพี่
ใช่ครับเดิมเลยครับ ก็ซื้อซื้อตรงรุ่นมาเลย เพราะว่า
อืม
ผม
มันจุมันจุได้เยอะไหมพี่
เยอะนะสำหรับผมผมว่าไปทริปหนึ่งไปทริปหนึ่งก็โอเคนะครับอ่านี่หนึ่งข้างครับ
ไหนไหนผมขอดูหน่อยครับ
ประมาณนี้
โอ้โหนี่ข้างหนึ่ง
ใช่ครับ มีสองข้าง
ก็คือสมมติไปกับคุณแฟน คุณผู้ชายไว้ข้างหน้า คุณผู้หญิงไว้ข้างนี้ จบเลย
ใช่ซึ่งเดิมผมจะมีเสริมมีตัววางข้างบนอีกแล้วล็อกไว้มันจะมีที่ล็อกของมัน เป็นรุ่นของมันอีก
อ๋อ
แล้วก็มีข้างในเนี่ย ปกติมันจะมีกระเป๋าที่มันเป็นบล็อกของมันอยู่แล้ว ผมจะจัดทุกอย่างใส่กระเป๋าแล้วก็ยัดกระเป๋ายัดเข้าไป
อ๋อ
เราไม่ต้องมาเก็บสเปซสปะเลย
ขึ้น ขึ้นห้องพักปุ๊บก็แค่หยิบกระเป๋า
ใช่ครับขึ้นไปใช่
เราเดินไปได้เลย ครับผม
จะไม่ค่อยรบกวนเรื่องความสวยงามรถเวลาขับยังเท่เหมือนเดิม
มาหันเห็นลำโพงครับลำโพงเนี่ยเวลาขับไกลๆเนี่ยพี่เปิดเพลงฟังเป็นไงบ้างพี่ได้ยินไหม
โอโอเคนะครับ ถ้าผมไม่ได้เอ่อถ้าไม่ได้ใช้ความเร็วมากๆในถนนพวกสายเอเชียเนี่ยครับ
ครับ
ผมก็จะ พวกตามหน้าหรือตามขึ้นเขาแล้วนะผมเปิดลำโพงฟังเพลงชิลมาก
จะยืนพื้นประมาณเก้าสิบร้อย
สบายครับฟังได้ยินชัดเจน
อ๋อ
แต่ถ้าสักร้อยสามร้อยสี่แบนฟังไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว
โอ้ ไม่รู้เรื่องแล้วจริงครับ
แต่แต่ลำโพงดังชัดเจนดี
คือ
feel รถยนต์เลยครับ
ได้ดื่มด่ำธรรมชาติขับ slow slow โอ้โหคันนี้ตอบโจทย์จริงพี่
ใช่ ตอบโจทย์ทุกอย่างเลยครับ สบาย สบายเลยครับ
ครับผมอ่ารวมๆของสองคันนี้ก็จะประมาณนี้ครับของแต่งครับผมเดี๋ยวเรามาถามเรื่อง feeling การขับขี่ของเจ้าสองรุ่นนี้ครับว่ามีข้อดีข้อเสียและอะไรแตกต่างกันยังไงครับพี่
ครับ โอเคสำหรับผมนะฮะอาคัน จี เอส เนาะ
ครับผม
ผมรู้สึกว่า ได้ได้ความสนุกครับ สนุกในแบบถ้าเราไปในสถานที่มันต้อง มีความอะไรซอกแซกหรอขึ้นเขาหรือว่าอะไรเกี่ยวกับพวกสไตล์
อ่า
adventure หน่อยจะสนุกมาก
ครับผม
แต่ผมไม่ได้ถึงขนาดว่าไปลุยโคลนลุยอะไรนะ ผมยังไม่ถึงเบอร์นั้น
อ่า
แต่ผมเอาไปใช้เพื่อประมาณนั้น
ครับผม
ให้ความเบาในการ control รถ
อื
control รถได้ดี
ม
traction control ต่างๆ มันช่วยช่วยผมได้เยอะมาก
ครับ
แล้วก็จะมี เรื่องการใช้ความเร็วในที่ที่ ที่ที่มันไม่ใช่ทางดำครับพวกทางขรุขระหรือว่าบางทีผมไปต่างจังหวัดจะเป็นทาง
ครับ อ่า
ที่เราไม่ควรลุยอ่ะโอ้คันนี้นี่ตอบโจทย์มากเลย
ครับ อ่าแบบหินทางฝุ่นทางดินอะไรนิดหน่อยสบาย
โอ้โห เอาอยู่ครับ สำหรับการขับในเมืองของคันนี้ ผมว่าก็ยังโอเคอยู่นะ ในการที่เราสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหม อาจจะไม่ขนาดนั้น แต่ว่าถ้าอยากจะขับออกไปไหนในเมืองที่ไม่ได้รถติดมาก ในชานเมืองในรอบๆเมืองอะไรเงี้ย
อืม
ผมว่าใช้ได้ครับตัวตัวเค ความรู้สึกผมนะ มันยังเหมาะแก่การขับทางไกลที่เป็นถนนดำที่ใช้ความเร็วได้
ครับผม อืม
สูง อันนี้ค่อนข้างดี ทีนี้เรื่องการขับขี่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องข้อกฎหมายหรือว่าผู้ขับขี่ท่านอื่นด้วยเรื่องอันตราย
อ๋อ เพราะเราจะแบบอยู่ดีความเร็วโดยแบบขึ้นสูงแบบนิ่มๆเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ เพราะว่ามันมันเร็วมากจริงๆคือมือเราไปยังไงรถไปอย่างนั้นเลยคันนี้
แต่เรายังไม่รู้สึกถึงความเร็วเพราะมันนิ่งมาก
นิ่งมากครับ ความเร็วมันเกินเลขปกติขึ้นไป
อ่ะ
นิ่งนะ
นิ่งใช่ไหม
นิ่งนิ่งเลย
คือเราไม่รู้สึกถึงความสั่นความสะบัด
น้อยมากครับยกเว้นยกเว้นมันจะ
แล้ว
limit เครื่องจริงอ่ะ
อืม
เครื่องถึงจะเริ่มสั่น แต่ผมว่าก็มันอันตรายไป
ครับแล้วจังหวะลมนี่ไม่เข้าตัวเลยไหมพี่โดยชิวมามาขนาดนี้
อ่าใช่ตัวนี้เป็นชิวไฟฟ้าด้วย ผมสามารถปรับได้ตลอดว่าตัวนี้ผมจะใช้ความเร็วประมาณไหน
อ๋อ
ผมจะปรับให้มันพ้นตัว
อ๋อแล้วมัน
ใช่ครับ
auto ตามความเร็วไหมหรือว่าเราต้องปรับ
ไม่ครับมันมันเป็นปรับไฟฟ้าด้วยด้วยมือกดกดเลือกระดับได้เลยเลยครับ
อ๋อ อ๋อครับผม
มันยกข้ามหัวแล้วก็ขับสบายขึ้น ซึ่งคันนี้ feel ในการขับ ในการขึ้นเขายังขึ้นได้นะครับ ขึ้นเขาขึ้นอะไรต่างๆแต่ว่าจะไม่เหมือนคันของ
อืม
จี เอส เพราะว่ามันจะมีเรื่องการหนักของ body ต้องใช้ engine เข้ามาช่วยในการขับมันจะทำให้สนุกขึ้น
อ๋อ อืมคือถ้าเบรกเพียวๆไม่อยู่เลย
ถ้า ไม่ไม่ไม่ค่อยดีครับ มันจะทำให้ผมก็เบรกไหม้บ่อยกับคันก่อนๆอะไรเงี้ย
อ๋อ อ๋อ
ผมก็กลัวเบรกหายเหมือนกันก็เลย
อ่ะจังหวะเข้าโค้งนี่เป็นไงบ้างพี่
จังหวะเข้าโค้งเหรอครับ คัน เค หนึ่งหก บี เนี่ยค่อนข้างดีในโค้งในโค้งที่รับแล้วในโค้งที่ใช้ความเร็วได้
อ๋อครับ
เค หนึ่งหก นี่คือ ถึงแม้จะเป็นรถเตี้ยนะครับ แต่เข้าโค้งได้ดีมาก ได้ดีมากเลย
อืม
ดูดูติดถนนเลย ส่วนคัน จี เอส ผมยังไม่ค่อยคล่องมากในการเข้าโค้ง ผมยังกลัวในการเข้าโค้งที่จะแบนโค้งมากๆ เพราะว่ารถสูง
อ่าแล้วสองคันเนี้ยอัตราสิ้นเปลืองมีอะไรบ้างครับพี่
อัตราการสิ้นเปลืองอยู่ที่อ่าสิบหก โลกับ สิบเจ็ด โลลิตรครับ อันนี้จะเป็น สิบหก โลลิตร คันนี้ สิบเจ็ด โลลิตร ไม่ต่างกันมากครับ
อืม
อยู่ที่อยู่ที่เราครับ จริงๆการเรื่องสิ้นเปลืองเนี่ยมันสิ้นเปลืองตั้งแต่ซื้อรถแล้วครับ
<laughs> ใช่ครับ
ไอ้เรื่องน้ำมันก็ต้องทำใจนิดนึง
บิดเท่าไหร่กินเท่านั้นครับสองคันนี้แล้วมีอะไรอยากจะฝากเพื่อนทางบ้านบ้างครับระหว่างตัว
อ่า
K กับตัว อาร์ พันสอง ครับ
ก็สำหรับคนที่สนใจอยากจะซื้อรถว่าเอ้ยเราจะเลือกรุ่นไหนดีนะ ส่วนตัวผมนะครับ ถ้าคัน จี เอส อ่ะ อย่างที่ผมบอกไป ถ้าใครชอบสายลุยๆหน่อยไป จี เอส ครับ แต่ใครชอบสายหล่อนิ่งๆ ก็มาคัน เค หนึ่งหก บี ครับ หรือว่าสำหรับใครที่ตัดสินใจไม่ได้ ซื้อ สอง คันครับ มันจะตอบสนองคุณได้ตลอดเวลาว่า เมื่อคุณอยากจะขับอย่างนี้คุณเอาคันนี้ไป คุณอยากขับอย่างนู้นคุณเอาคันนู้นไปครับ
ครับผมนี่ครับแนะนำจากผู้ที่ใช้จริงประสบการณ์จริงครับอ่าเดี๋ยวพี่มีอะไรจะฝากถึงผู้ชมแบบว่าอยากเข้าไปติดตามพี่หรือว่าอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ งั้นผมขออนุญาตฝากช่องลูกสาวไว้แล้วกันนะครับ
ครับผม
ใน TikTok ชื่ออาริตาลูกแม่จ๋าครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะครับ อ่า
อย่าอย่าขึ้นตามนี้เลยครับถ้าใครอยากติดต่อผลงานพี่เขาครับ
จ้างงานได้นะครับ
ครับผม
มี น้องๆน้องรับถ่ายเหมือนกันครับ ถ่ายงานของเด็กอะไรครับ จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับผม
อ่าแล้วตัวปีสองพันยี่สิบสี่เนี่ยตัว จี เอส พันสามเนี่ยพี่มีแบบว่าอยากจะเปลี่ยนรุ่นเป็นรุ่นนั้นไหมพี่
สนใจนะ
อืม
ผมดู detail ของรถแล้วดูอะไรมาแล้ว เราก็เป็นธรรมดาเนาะที่ต้องขยับซีซีขึ้นไปหน่อย
ครับผม อ่า
ก็น่าสนใจอยู่
ครับแล้วสองคันนี้พี่นี่ยังจะเก็บอยู่หรือว่ายังไงครับ
จริง ๆ ถ้ามีคนสนใจนะ ผมก็ปล่อยนะ
ครับผม
ยินดี อันนี้ครบทุกอย่างเลยนะ ผมแต่งมาครบทุกอย่างเลยใช้งานแบบมาตรฐานเลยก็ ผมปล่อยที่ ผมพูดราคาได้เลยเนาะ
ได้เลยครับพี่
เจ็ดแสนห้ามาไว้เลย
อันนี้คือของ จี เอส เอ พันสองตัวนี้
ใช่ครับ อันนี้บอกราคาในคันนี้เผื่อไปด้วยแล้วกันนั่นไหนก็มาทางนี้แล้วคันนี้ให้เก้าแสนห้าเลย
อ่าครับผม ครับ
นี่คือถูกมากเลยนะ
แล้วถ้าคนสนใจนี่สามารถติดต่อได้ทางไหนครับพี่
ได้ครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตฝากเบอร์ไว้นะ เอ่อศูนย์หกสองครับ เจ็ดหนึ่งสี่ครับ ห้าแปดแปดศูนย์ครับ
หรือทักมาที่อา WIBAK KRRM ได้ครับผมถ้าใครสนใจนี่ติดต่อครับ
รถจอดในบ้านตลอดนะครับจอดในบ้านคือในบ้านปิดประตู
ครับ
ใช่ครับ service ตลอดเวลาครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องใด
ครับผม
ๆ เลย ยังไงสภาพถูกใจแน่นอน
โดยประมาณก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวใครดูถึงตอนนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราเป็นกำลังใจพวกเราด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ